สวัสดีค่ะ มีรถกระบะเกียร์ออโต้ cab มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ Isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ 3,000 slx i-teq นะคะ คันนี้ปี 2007 ค่ะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ เป็น cab นะคะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์10,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ รุ่น SLX ค่ะ เครื่องยนต์ i-teq แล้วนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Airbag ก็เป็น Airbag คู่นะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาได้เลยนะคะ 10,000 บาทออกรถได้เลยค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายมากๆเลยค่ะขนของได้เยอะเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ Isuzu dmax นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 slx เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ